ตบหมาทองร่วงมาแล้วงับ ถ้าของถึงนะสวิงที่8โอ้โหแรงอยู่แล้วนะ
นี่จะเล่นไบวอลครับ1 กับ 2เหรอ
นี่เราแหละเวล3เหรอ
1 กับ 2แหละไปเรื่อยๆตามด่าน
ไปเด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  เราก็เวลไปเรื่อยๆเราเวลไปเรื่อยๆไปทุกด่านเลย
เล่นดู เล่นโชว์ไปเรื่อย
เราไม่เอาแบบด่านใดด่านหนึ่งแล้ว นอกจากแบบมันไปต่อไม่ได้จริงเราค่อย วนกลับมา12หางมี ติดคลีครับ
ติดขี้เหรอผมนานๆที่จะเห็นแล้วติดขี้ ถ้าไม่กดยาทองของกระต่ายติดขี้ยาก
ด่านนี้พี่ถอดขวานด้วยนะ ใช่ใช่มันตีแรงนี่หว่า เอาเป็นขวานไม้ขวานไม้เอ้ย
มาทิ้งไปแล้ว
เอ้ยเท่ว่ะ <laughs> มึงลองดิหมีมึงลองมาเป็นขวานไม้ดูดิ
ไม้ทิ้งไปแล้วอ่ะ
เอา โถดู หามาดูหามาดู นี่ไง
โคตรเล็กเลย ตีต่อเท่าไหร่วะเนี่ย
นี่ไงวิธีผ่านด่านนี้นะครับ
โอ้โห 72
ต บอย่างนี้แล้วก็วิ่งไปครับถ้าเกิดจะให้มันเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายถ้าจะเลี้ยวขวาเอ้ยถ้าจะให้มันเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ
มีสงสัยกูต้องพุ่งมึงแล้วว่ากูตบที72อ่ะ
มึงก็ถอดขวานไม่ได้ใช่ไหม
พักก่อนไม่ได้
ชิบหายเอ้ย
มันตีเท่าไหร่ตรงนั้นอ่ะ
มึงดันตูดมันมึงดันตูดมัน กูตีที21เอง
กูตีได้อยู่นะแต่ต้องตีทีเดียวเอาให้ถึงฝั่งนู้นอ่ะ
งั้นมึงคอยมาเก็บหน้าทางเข้าดิ
คือ กูล่อไปหามึงได้อยู่
ล่อมาล่อมามีเป่านกหวีดเรียกไหม ไป
มันตีโค้งว่ะ
เอ้ยเฮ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 ้ยผิดทางแล้วไอ้หนูผิดทางแล้ว เดี๋ยว เย็ดเป็ดเข้าอย่างนี้แล้วกูจะทำไงล่ะเนี่ย <sighs> เต้นรอแม่งเดินออกมาเลย ตัวคลีมีผลที่สุดคือกาใช่ใช่คลีมีผลกับกามากที่สุดละ มีทุกดอกบอกไม่รัก
โน่นอีกตัวนึงโน่น
แป๊บหนึ่งกูได้ละ ทุบออกไปทุบออกไป
บังคับมันก่อนต้องซ้ายขวาขวาเข้าขวาเลี้ยว
ไปเรียบร้อยผ่าน
เลี้ยวให้ด้วย เลี้ยวให้ด้วย
<sighs> เหนื่อยใจจริง
แต่ดีนะเราตีเสร็จเราเดินตามอ่ะแต่ถ้ากดทางเราไปทางขวาไม่จะเลี้ยวทางซ้าย
ใช่มันจะตรงข้ามกับที่เราเลี้ยว